สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ แล้วก็สวัสดีน้องๆทุกคนที่ชมคลิปนี้กันทุกๆคนด้วยนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ เราก็จะมาพูดถึงผีเสื้อแล้วก็นกกันนะครับ ซึ่งก็ จะมาบอกวิธีการจับ สัตว์ทั้งสองอย่างนะครับ ก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับ แล้วก็ ในส่วนของนกนะครับ ก็มีน้องๆหลายคนนะครับ เข้ามาเม้นบอกนะครับว่าต้องจับยังไงเนาะ คลิปนี้ผมก็จะ มาบอกวิธีจับกับน้องๆหลายๆคนที่ยังไม่รู้แล้วกัน ก็สัตว์ทั้งสองอย่างนี้นะครับ ก็เป็นสัตว์ที่จับง่ายๆนะครับ ใช้ของจับไม่ยุ่งยากนะ ก็คือ อย่างผีเสื้อเนี่ยอาจจะไม่ใช่สัตว์เลี้ยงโดยตรงนะครับ แต่สามารถจับได้แบบหิ่งห้อยนะครับ ก็ เหมือนการจับใส่โหลอ่ะ มันจะให้แสงสว่างได้นะครับ ในส่วนของผีเสื้อนะ แล้วก็คุณสมบัติของผีเสื้อนะครับ มันสามารถที่จะสร้างดอกไม้ได้นะครับ ซึ่งแต่ละตัวนะครับ แต่ละสีเนี่ยจะสร้างดอกไม้สีที่ไม่เหมือนกันนะ วิธีจับก็ง่ายๆนะครับ เหมือนหิ่งห้อยเลยก็คือใช้โหลนะครับ โหลแก้วเปล่าๆเลยนะครับ ก็คือเจ้าโหล เครื่องมือหรือเปล่า เจ้าโหลตัวนี้นะครับ นี่ โหลตัวนี้ก็ใช้ไม้ผสมกับกระจกนะครับ ก็เดินไปที่ตัวเขาแล้วก็จับแบบนี้นะครับ ปรับเป็นแบบนี้ก่อน ก็จับแบบนี้นะครับ ก็จับอย่างนี้นะครับ สีฟ้านี่ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ เห็นไหม ก็จะมีผีเสื้อต่างๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองปรับเป็นเวลากลางคืนดูนะว่าตอนกลางคืนเนี่ยมันจะให้สีสันที่แตกต่างกันออกไปหรือเปล่านะครับ สีแดง ก็เป็นแสงแบบหิ่งห้อยนะครับ ลองทุกตัวเลย โอเคนะ ก็เป็นแสงปกติเลยนะครับ ไม่มีสีสันอื่นนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับผีเสื้อนะครับ ซึ่งสามารถจับได้โดยการใช้โหลแก้วนะครับ ถ้าเราตีแตก เดี๋ยวลองปรับเป็นโหมดอันนี้ดูหน่อย แล้วตีให้มันแตก โอเค มันก็สามารถที่จะปล่อยผีเสื้อออกมาได้นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะทำตู้กระจกใหญ่ๆได้นะครับ เพื่อเลี้ยงเขานะ ก็ไปจับโดยใช้โหลแก้วแบบนี้ไปจับมาแล้วก็เอาไปปล่อยในตู้กระจกก็ได้นะครับ แต่ก็ต้องทำตู้ใหญ่ๆหน่อย นะ โอเคนะครับ ต่อไปก็เป็นนกนะครับ ซึ่งนกนะครับก็เป็นสัตว์เลี้ยงอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่สามารถจับได้ทั่วไปเลยนะ โดยใช้ผลวอลนัทนะครับ หรือว่าเจ้าผลต้นในเนี้ย ไม้ดำๆต้นนี้เลยนะครับ มันจะมีผลนี่ผลมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ใบที่มีผลนะ แบบนี้เลยนะครับ ถ้าเราตีเนี่ย เราก็จะได้ผล อ้าว ผลบั๊ก <laughs> นี่ก็จะได้ผลนี้มานะครับ ก็จะเป็นผลวอลนัทนะ ใช้กินได้นะครับ หรือว่าจะเอาไป ป้อนนกก็ได้นะ ได้อะไรมาเอ่ย อ๋อ ถ้ากินเมล็ดแล้วได้ไอ้นี่ด้วยเหรอ อ๋อฮะ กินเมล็ดแล้วได้ต้นอ่อนมันด้วยนะครับ คือถ้าอยากจะจับนกนะครับ ก็ถือลูกวอลนัทไว้นะ เขาจะมาหาเรานะครับ ถ้าเราไม่ถืออะ เขาบินหนีนะครับ ถือลูกวอลนัทไว้นะครับ เขาจะวิ่งมาหาเรา เขาจะบินมาหาเรานะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง นะ มาแล้วหนึ่งตัว นะครับ เราก็ป้อนให้เขาได้เลยนะ เนี่ยแบบเนี้ย เขาหนีอ่ะ ตัวนี้มาแล้ว ป้อนเลย นี่เห็นไหมครับ ก็จะกลายเป็นสัตว์เลี้ยงแล้วนะครับ นะ ซึ่ง ถ้าเราไปไหนนะครับ เขาก็จะตามเรามาด้วยนะครับ เห็นไหม เราสามารถที่จะสั่งให้เขานั่งได้นะครับ นี่ ถ้าเราคลิกที่ตัวเขา หนึ่งทีปุ๊บ ไปไหนแล้ว <laughs> นี่เห็นไหมครับ เขาก็จะนอนนะครับ นอนราบไปกับพื้นแบบนี้นะครับ ถ้าอยากให้เขาบินเหมือนเดิมนะครับ เราก็คลิกที่ตัวเขาอีกหนึ่งทีปุ๊บนะ มันก็จะ ยืนแบบนี้นะครับ เราไปไหนเขาก็จะไปด้วยนะครับ แต่เขาจะไม่เข้าใกล้เรานะ เขาจะบินไปเกาะแบบห่างกับเราประมาณ 2-3 บล็อกนะครับ แบบนี้นะครับ เห็นไหม เห็นไหมครับ ก็จะอยู่ห่างกับเราประมาณ 2-3 บล็อกนะครับ มันก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งสำหรับสัตว์เลี้ยงแบบนี้นะครับ ซึ่ง เขาจะไม่อยู่ติดตัวกับเรามากนะ ไม่เหมือนเจ้าสัตว์เลี้ยงที่เป็นเหมือนพวกบับบี้อ่ะ อย่างนั้นอ่ะมันน่ารำคาญนะครับ ก็สัตว์เลี้ยงแบบนี้เขาก็จะ อยู่ห่างกับเรานิดนึงนะ แต่ก็ ไม่ได้ห่างมากนะครับ ก็ยังตามตัวเราอยู่นะครับ ซึ่งเราก็สามารถที่จะสร้างบ้านได้นะครับ โดยที่ไม่มีตัวเขาเนี่ยมาขวางเรานะครับ ก็วางบล็อกวางอะไรพวกนี้ได้นะครับ เห็นไหม หรือว่าเราอยากจะให้เขาอยู่เฉยๆเราก็คลิกที่ตัวเขาหนึ่งทีนะครับแบบนี้ เขาก็จะไม่ตามเราแล้วนะครับ โอเคนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับ การจับนกแล้วก็จับผีเสื้อนะครับซึ่งก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับอันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องๆหลายๆคนนะครับที่เข้ามาเม้นบอกนะว่า วิธีจับนกเนี่ยจะต้องใช้ลูกวอลนัทนะครับเพื่อใช้จับนะก็ ลูกวอลนัทก็หาได้จากตามเกาะลอยฟ้าเลยนะครับคลิปนี้ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปครับ ขอบคุณครับ
พามพะรำพาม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 พะรำพามพามพะรำพามพามพะรำพาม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 พะรำพาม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 